Hello everyone, welcome back to the channel Thai shooter zone วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำความรู้จักกับอาวุธรุ่นใหม่ล่าสุดประจำปี สองพันยี่สิบหก จากประเทศไทยนั่นคือปืนกลอัตโนมัติไฮเทคเจเนเรชันใหม่ที่ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์ยุทธวิธีสมัยใหม่อย่างแท้จริง โดยจุดเด่นแรกที่เห็นได้ชัดคือรูปลักษณ์ภายนอกที่ถูกดีไซน์อย่างล้ำสมัย ตัวปืนใช้โครงสร้างโลหะผสมไทเทเนียมและโพลิเมอร์เกรดพิเศษที่ให้ทั้งความแข็งแรง น้ำหนักเบาและทนต่อสภาพแวดล้อมสุดขั้วผิวภายนอกเคลือบด้วยนาโนโค้ทกันสนิมแอร์และกันรอยขีดข่วน พร้อมรางเสริมหลายตำแหน่งเพื่อรองรับอุปกรณ์ยุทธวิธี เช่นไฟฉาย bipod เลเซอร์ commander รวมถึงอุปกรณ์เสริมสมรรถนะต่างๆ ด้านหน้าปืนติดปลอกลดแรงดีดแบบคาร์บอนไฟเบอร์ ซึ่งช่วยเพิ่มความนิ่งและความแม่นยำในการยิงต่อเนื่องสำหรับลำกล้องเป็นแบบเกรดทหารผ่านกระบวนการชุบแข็งพิเศษเพื่อทนความร้อนสูงจากการยิงต่อเนื่อง ในส่วนของภายในตัวปืนก็ไฮเทคไม่แพ้กัน ระบบยิงเป็นระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบแบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ทำให้รอบยิงนิ่งและเสถียรกว่าระบบแมคานิกแบบเก่า ชุดลั่นไกใช้เซ็นเซอร์ดิจิทัลที่ตอบสนองรวดเร็วและลดความผิดพลาดจากแรงนิ้วผู้ใช้ ชุดโบเคลือบผิวพิเศษลดแรงเสียดทานทำงานลื่นแม้ในโคลนฝุ่นหรือสภาพอากาศหนักตัวรับกระสุนรองรับทั้งแมกกาซีนมาตรฐานและแม็กความจุสูง พร้อมระบบตรวจเช็คสถานะกระสุนแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่รายงานผ่านหน้าจอด้านข้าง ในแง่สมรรถนะถือว่าทำออกมาได้อย่างโดดเด่น ปืนสามารถยิงได้รอบสูงต่อเนื่องโดยไม่เกิดอาการล้า ระบบลดแรงถีบช่วยทำให้ยิงคุมกลุ่มได้อย่างยอดเยี่ยม แม้จะยิงเป็นชุดยาวก็ตามระยะหวังผลมีเสถียรภาพกว่ารุ่นก่อนๆ โดยเฉพาะเมื่อใช้งานร่วมกับระบบควบคุมแรงสั่นสะเทือนภายในตัวปืน นอกจากนี้ยังมี Smart Fire Control ที่ช่วยคำนวณวิถีกระสุนแอร์ลมแบบเรียลไทม์ทำให้เพิ่มความแม่นยำทั้งในระยะกลางและระยะไกล ด้านความปลอดภัยถือเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญ ปืนรุ่นนี้มาพร้อมระบบป้องกันลั่นไกโดยไม่ตั้งใจ ระบบตัดวงจรอัตโนมัติหากตรวจพบการล้มกระแทกอย่างรุนแรง และยังมีระบบตรวจสอบความร้อนเกินที่ช่วยหยุดกลไกยิงชั่วคราวเพื่อป้องกันการชำรุด ตัวปืนยังสามารถล็อกความปลอดภัยด้วยระบบสแกนนิ้วหรือรหัส ทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ว่าจะไม่มีใครสามารถใช้งานโดยไม่ได้รับอนุญาต จุดขายสำคัญที่ทำให้ปืนกลไฮเทค สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้โดดเด่นกว่าคู่แข่งคือเทคโนโลยี เอ ไอ Stability Assist ที่ช่วยประมวลผลแรงถีบการเคลื่อนไหวของผู้ใช้และสภาพแวดล้อมรอบตัวเพื่อให้การยิงทุกนัดมีเสถียรภาพที่สุด อีกทั้งน้ำหนักเบากว่ารุ่นเดิมเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้พกพาง่ายใช้งานได้นานโดยไม่เมื่อยล้าสำหรับราคาจะอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับอาวุธยุทธวิธีระดับไฮเทค โดยมีทั้งรุ่นมาตรฐานและรุ่นอัปเกรด เพิ่มตัวเลือกให้กับหน่วยงานหรือผู้ใช้งานเฉพาะทาง และสรุปท้ายคลิปปืนกลอัตโนมัติไฮเทครุ่นปี สอง พันยี่สิบหก จากไทยถือเป็นก้าวใหม่ที่ผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่กับความทนทานระดับสนามรบอย่างลงตัว เหมาะทั้งสำหรับงานยุทธวิธีงานป้องกันภัยและผู้ใช้งานที่ต้องการความล้ำสมัยแบบเต็มรูปแบบ ถ้าเพื่อนๆชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thai shooter zone แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ